นะครับวันนี้เราอยู่ที่
กาแฟไหมกาแฟไม่เบอร์เดียวเนาะ
สวนส้มของสมาชิกภูตะวัน นะครับและตรงนี้สวนส้มแปลงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็น
นี่นะ พื้นที่ข้าวโพด แถวๆนี้
กาแฟทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
แนะนำ
นะครับที่ของพ่อใหญ่
ส่งเสริมให้เขาปลูกเป็นกาแฟ
นะครับเจ้าบ้านนะครับนี่ก็เป็นสวนส้มนะครับที่
แล้วเราเป็นคนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
นะครับลีซอนะครับหมู่บ้านลีซอแม่แตง
เป็นคน รับซื้อกาแฟมาจากเขาแล้วก็มาส่ง
นะครับ เนี่ยสวนส้มเรา
กำไรอยู่เพื่อ
นะครับและตรงนี้นะครับภูเขาที่เห็นนะฮะ
อย่างนี้เลย
เขาปลูกข้าวโพดเยอะมากนะครับ
ใครจะปลูกแบบเหมือนเราเนี่ยปลูกมามันจะได้แบบนี้แบบนี้แนะนำ
เยอะมากหลายลูกเขา ต่อไปตรงนี้ก็จะ
ถ้าทั้งหมดเนี่ยกาแฟทั้งหมดมาอยู่กับเราแล้วเราก็ส่งให้อาจารย์
เปลี่ยนปลูกกาแฟกันเลยนะครับ แต่เสียปลูกกาแฟกันทั้งหมด นะครับตรงนี้
กำไรอยู่ที่นี่หมดเลย
นี่เราถ่ายอยู่
เอา
ตอนนี้ช่วง 10 โมงแล้วนะครับหมอกยังมีอยู่เลย
เร็วนี่
ดีนะครับที่นี่น้ำดีมาก
เร็วนี่เร็ว เรารับนั่น
โอ้ยน้ำดีมากแบบนี้นะครับสบายเลยสวยด้วยทำเลที่ดินแบบนี้ปลูกกาแฟดีมากเลย นะครับกาแฟชอบมากเลยดินแบบนี้
ไอ เบอร์โทรนี่เบอร์โทรลูกสาวใช่ไหมที่โทรหาผมเมื่อเช้า
นะครับนั่นได้เลยนะครับ
เบอร์ใคร
ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ลูกสะใภ้ใช่ไหมโอเคผมจะได้เมมไว้
มาเที่ยวได้นะครับพื้นที่สวยงามแต่ว่า
แล้วว่ามีอะไรผมจะโทรมา
อาจจะ
หามาบอก
สถานที่
รถไฟเนาะ
การเดินทางลำบากนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องใช้รถโฟร์วิน นะครับเพราะที่นี่นะครับหมู่เผ่า ลีซอแม่แตงนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้
เสียงน้ำใช่ไหมเสียงน้ำไหล
นะครับอำเภอเวียงแห
โอ้เสียงน้ำไหล
นะครับ
สงหุ้ยเนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่
เสียงห้วยน้ำ
ขนาดน้ำมัน
นะครับที่ยืน
มาจากห้วย
ห้วย
อยู่นะครับเพราะบอกแล้วว่า
ตอนนี้ห้วย
โอ้นี่มีห้วยห้วยมาน้ำมา
ภูตะวันเราไปทุกที่ที่มีทาง
แล้วน้ำไม่
โอ้น้ำมาเป็นจุกัน
นะครับไปทุกที่ที่มีทาง
ขาดเลยทั้งปี น้ำไม่ขาด
นะครับแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนส้มของสมาชิก
ไม่แห้ง
นะครับโอ้โหนี่สวนส้มเห็นไหมเยอะนะครับดอกมากนะฮะ ส้มเยอะนะครับส้ม เห็นไหมฮะ นะครับ
กวนี่ตัดขนาดนี้กูสู้อย่างนี้ประมาณ
นี่ส้ม นะครับของสมาชิกภูตะวัน
หนึ่งพันต้น ขนาดนี้นะ
นะครับ
เขาจะใช้
ก็ฝากด้วยนะครับสวนส้มใช้ได้เลยนะครับ
สไลด์
ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับสวนส้มตรงนี้
จะไป ข้างล่าง
ส้มเยอะโอ้โหดอกโอ้โหงอนดูนะครับ
มาแล้วก็
เยอะมากนะครับนี่
อันนี้ที่มันอันนี้ดี
นะครับแต่ละลูกแต่ละลูกสวย ผิวสวยนะครับ
หัวเนี่ยนะ
ก็ฝากด้วยนะครับปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม
ที่มองเห็นเนี่ยได้หมดเลยเนี่ย
นะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube ได้เลย
ของใครบ้างนี่ของ
ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมอย่าลืมนะครับฝาก
คุณ
คนในหมู่บ้านนี้
ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
บ้าน